ไม่ต้องไหลแล้ว มือถือเดี๋ยวนี้พัฒนา ถ่ายในที่มืดสว่าง มีซูมด้วยอ่ะซูมได้ด้วย
ก็ได้นะ มองมองตาตาอ่า อ่าเห็นป่ะ
เขาไปเร็วกว่าเราอีกอะ
คือท่ามันได้แหละแต่ว่าแค่ เพิ่มแรงเหวี่ยงปุ๊บมันก็จะกลายเป็นปั๊ม
ตรงไปตรงตรงกูก็แค่
มอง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 
เออต้องไปฝึกให้เข้า ร่างกายมันชิน
ใช่
กับท่า
ใช่ให้มันเริ่ม smooth ขึ้น ขับวงให้กว้างขึ้นแค่นั้นเอง
ย่อแล้วจับเลย
อ่ะมองมอง
ขาแฟนกูยังบิดอยู่ปะ
เขายังเกรงอยู่เขายังเกรงอยู่
เออกูก็เก่ง